มัดจำไว้ก่อน สองลูกเหมือนกันเหรอวะกำแพงไม้อะ
เหลือห้ามือไว้ผมเฮีย
<laughs> เหลือไว้ทำไมแค่ห้า เป็นไงเป็นไง
ไปนอนดีกว่าฝนตกละ
ไม่มี
เอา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 
โอ้ โอ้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 พี่ต้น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 
เอา เอา
อย่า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 ทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมใจเย็น
ดูดีขึ้นเดินบัง ไม่เอาสิเอาแบบนี้มันไม่ดี
ดีนะผมเลือดร้อยยี่เมื่อกี้ <laughs>
ใช่หรือเปล่า
เออไม่งั้นน่ะล่วงไปแล้ว เอาพี่พี่พี่
ไปไป ร้อนเกิน
เฮ้ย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  โดก่อนอะจังหวะเนี้ยโดก่อนเอาเอาเอา
ระวังนะ
เฮ้ยเฮ้ยมีเลเซอร์มีแสงเลเซอร์เจอคนนอน เจอคนนอนสวัสดีสวัสดี สวัสดีเบล เออ
โอ้
โอ้โหนี่แม่ง
ได้อยู่ ไม่ค่อยมีนะยังยังใหม่อยู่ไหมไอ้นี่
โอ้โห ดูแม่งเอาของมาใส่บิว สุดจัด
อะไรใส่ ไม่ไม่ไม่เยอะ
โอ้โห
ดูดให้ละไปละนอน
อ๋อ อือหือ
วันดีกันหน่อย
อันนี้แหละชุดชุดเกราะ
ป้องไฟ
ปืนปืน
พีเคงั้นเหรอ
ไปไปอีกหลังนึงอีกหลังนึง
ทางไหน
หลังเหล็กไงหลังเหล็กไงเสกฮอมาเสกฮอมา
เดี๋ยวข้างนอกเดี๋ยวมันบัก ขับขับเลยเอา
เออ
ขับเลย โอ้โห
เฮ้ยใจเย็น หลังนี้บ้างพี่ต้น
ไหน
เนี่ยเนี่ยหลังเนี้ย
เนี่ยนะ
อืม ปล่อยไว้อนาคตมันจะใหญ่โตเอานะ ไม่มีโปรเทค ชัดเลย เอ้า ยิงทำไมเนี่ย
โล่งเลย
<laughs> พี่ยิงทำไมเนี่ยพี่เติ้ลข้างหลังแม่งเข้าได้เลยเนี่ย
แล้วก็พามาทำไมตรงนี้ล่ะ
โน่นผมพาไป
หลวงพี่หาบ้านให้หน่อย
มามา มา
เอาหลวงพี่ไป
ตรงโอสิบอะไปดูยังอะ
ยังเดี๋ยวมาดูหลังนี้ก่อน
เนี่ยปั้นมันจะไป
มาดูหลังนี้ก่อน ดูหลังนี้เสร็จโอสิบค่อยไป
เนี่ยโอสิบมาไปแล้ว เอ๊ะบ้านเหล็กมันเยอะเลย
เนี่ยหลังเนี่ยที่ผมบอกอะ เช็คโปรเทคหน่อยครับ โอ้ไม่ชงไม่เช็คเลยเอาอย่างเดียวเลยปะ
โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว
เออเนี่ยมันโดนไปไปโอสิบดีกว่า โอสิบอยู่ไหนวะอ๋อ
ทำการเผาบ้านให้
มามามา ไปโอสิบกัน
อือหือขวาหน่อยขวาหน่อย โดนไปยังวะอ๋อโดนไปแล้ว โอสิบ โดนบ้านหลัง
เราเราควรหลีกเลี่ยงแรงปะทะดีกว่าเนาะ เราไม่ควรบินผ่านเมืองดีกว่าเนาะ <laughs> มาดูแต่ละคนแล้วนี่น่าจะติดกากบาททั้งนั้นนะ
ตั้ง ติดหมดอะ ตั้งโจทย์
เฮ้ยหอคนเหรอพี่ต้น
หึ
อยู่ข้างล่างเมื่อกี้
เออ
ปล่อยไปปล่อยไปให้มันเกิดอ๋อ
เฮ้ยเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาไม่ตายเฉย
ไปโดดลงหอมา
กดเทปกดเอ็นคลิปดูหันไปดู แล้วกระตกไม้เลือดไม่ลด
มีไทม์ไลน์
กดกระโดดทัน
เนี่ย แบบ ว่า
ตกหอไม่ตาย
เฉยเลย ไม่ตายโอ้โห กดกระโดดทันไงเมื่อกี้
อะไรนะที่ว่าประวัติเรา เอาแค่ออก
นั่นออกหน้าหน้าหลังกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่มัน
เอาเอาเอา
อะไรวะเนี่ย
อะไร
เอ้า อะไรกันครับเนี่ย
อะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ของพี่มามาพร้อมเลน ที่รถตายแล้ว
เฮ้ยมีป้อมแซมปะเนี่ย
เหรอไม่ต้องบอกว่า
นี่ข้างบนเลย
โควิดแต่ว่าทีเนี้ยบอกเขาว่า
ของเออนะข้างบนเลยนะ
บอกเขาตามที่หนูบอก
บินต่ำบินต่ำ
ตั้งแต่ต้น เห็นแล้ว แล้วมีอัน
ของพี่
อืม
มา
เขา
พร้อม
ให้ดี
อ้าวไม่มีโปรเทคด้วย
ทำไมผมคราฟไม่ได้วะเนี่ย
โดน อ้าวมันโดนไปแล้วเนี่ย
ผมคราฟที่นอนไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
โดนเน่าแล้ว
แล้วเรียบร้อย
ไหนมาถึงแล้ว ถ่ายรูปครบหมดแล้วนะ เนี่ย
ไม่ครบเดี๋ยวจะ
เอ้าไม่มีโปรเทคพี่ต้น
สั่ง
บ้านบ้านโดนแล้ว
เอ้า โอ้หลวงพี่
หืม
บ้านมันโดนแล้ว
จะลากอ่ะ
มันมีบ้านลอยฟ้าหลวงพี่เพิ่งไปเลทมาเมื่อตะกี้นี่
เด็กทำรถที่ไหน
ป่ะพี่ต้นยิงรถถังเลยป่ะ
ลูกหอยด้วยดูก่อน ไม่มีลูกหอยเดี๋ยวครับอ่ะ
จะเอาลูกอะไรอะบอกผมนะ
ว่าไงเหลือเหลือครับอ่ะ
ไปยิงรถถังเลยว่ะยิงรถถังจบจบจบดีกว่าป่ะ เฮ้ย แม้สามสิบนัด มาแต่ไหนวะเนี่ย ไอ้แก แม่งซัดหัวผมอีกแก นี่ เป็นไงแล้วเวรกรรมตามทันเป็นไงแน่
มาเยอะเด็กเทคนิค
โอ้โหมาเป็นขบวนเลย
โอนมาตลอด
อ๋อหาไม่ได้
ครับได้ยัง
ไม่ได้มันมันไม่ให้คราฟอะ
พี่เอาลูกอะไรพี่บอกผมมา
ลูกหาย มันติดขึ้นอะไรไม่รู้อะ
นี่ผมมี เออเหมือนกัน อ่ะ แบ่งแบ่งไป
เป็นอะไร
เฮ้ยไหลไหล มามามา ลูกหายลูกหาย รออยู่นั่นแหละเดี๋ยว
ข้างล่าง เหมือนบ้านหลังนั้นมีบ้านคน โดนน่าจะยังไม่โดนนั่น
โดดนะโดดขึ้นนะ เราจะโฉบไป จะโฉบไป ปุ๊บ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  อ๋ออ๋อ ไม่คือ
อะไรวะ
ไม่ผมจะลงไปดูว่านตามตรงอะ
ใช่เปล่า ทำไมทำไมมันเป๋อย่างนั้น
<laughs> ผมจะลงไปดูบ้าน โดนยังวะเฮ้ยแม่งป้อมปืน
ไป
มีป้อมปืนด้วยเต็มหลังคาเลย
ปืนเต็มเลย อยากรู้เทสว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเทส
ยิงไปก่อน
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่โปรเทคว่ะ
อ๋อมีโปรเทคก็เอา เฮ้ยป้อมปืนทำงานปะล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยป้อมปืนทำงาน ป้อมปืนไม่ทำงานยังต่อไฟไม่เสร็จ
โอ้ต้องเทสอ่ะว่ามันโดนนี่ยัง
เอ้าไม่มีโปรเทคเนี่ย
ไม่มี
ยังไม่โดนนะกำแพงยังไม่โบไม่ไม่ไม่มีรอยเลย
อืม
เจาะกำแพงกันที่ฟ้า เย็ดแค่
โอ้ต้นไม้โค่นเลย
เอาเรื่องว่ะ
รอมาต้นไม้โค่น เฮ้ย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 
เจ้าของเจ้าของเจ้าของอยู่เจ้าของอยู่ หรือป้อมปืนวะเจ้าของหรือป้อมปืน
ป้อมปืน
เจ้า เจ้าของหรือป้อม
ป้อมปืนมาทำงานอยู่ น่ะอีกอันนึงอ่ะ
เออวะ จะทำงานได้ไงวะอัดเข้าไปนี่อัดเข้าไป
แม่งให้พัง
ไม่ใช่มันมันป้อมในบ้านมันป้อมในบ้านไม่ใช่ในนั่น
ยังไงข้างบนนะดูดีๆ
ใช่อ่ะ
ดูดีๆเออฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไม่ใช่อันนี้อันนู้นนะ
อ๋อ
เห็นว่าเห็นว่า
อ๋ออ๋อ เออ อยู่ดี อยู่ดีก็ทำงาน อ๋อเพื่อ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ อยากทำงานแม่งก็ทำไม่อยากทำแม่งก็อู้อะไรของมันก็
เออ ทำก็ทำ
เรียบร้อย
ไงอันนึงอันนึงอันนึง
อยู่ไหนวะอันไหนเนี่ย เราพังแบตเตอรี่มันก็น่าจะหมดแล้วนะ ลูกไอ้นั่นหมด
เนาะ
หมดแล้วมั้ง
เอาให้พังบ้านนะเอาให้พัง
เฮ้ย ใจเดี๋ยวแป๊บนึงพักก่อนพักลบพักลบ โอเค
โอ้โหลงศพ
โอ้ทิกแท็ก เท่าไหร่ยี่สิบ
ไหนเนี่ย ไม่มีดีๆเลย
โอ้โหนี่
อีซีโฟ
ซี โฟร์
โลละร้อยกว่าลูก เอ๊ะยังเหลืออีกกล่องข้างบน
จ่อเลยจ่อเลยจ่อเลย
ไม่มีอะไร
มีอะไรบ้างข้างบนอะ ไปได้เวลารถถังเราแล้วล่ะ
ข้างหลังนี่
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้บิวพี่ต้นเดี๋ยวไม่ได้บิว
บิวมันแตกไปแล้ว
เอาละบิวแตกแล้วล่ะ
มั้ง มั้งไม่รู้นะ ดูก่อน
ไหนอะบิวบิวมันไม่มีน่าจะบล็อกบิวเนี่ยข้างในเนี่ย
บอกคนไหนวะ มีมั้งเหล็กไงเนี่ยมั้ง
ไปปล่อยเด็กมันไว้
ไม่รู้ต้องลง ปล่อยมัน
เพราะลูกอันนี้มันทำต้นไม้ล้มเลยวะ ไม่ล้ม สงสัยต้องโดนหลายๆลูกมั้ง
แม่ของฝนมากสิ แม่อยากเป็นเด็กของน้องแม่ไหม เดี๋ยวค่ะให้เด็ก นะ ทำให้ดีเลย
พี่ต้นไปอีกฝั่งนึง
นะคะให้แม่
ตามมาตามมา
เห็นน้องด้วย
ไปมุมไปมุมประจำดีกว่า
ใช้ป้อมแซมยิงแม่ง ใช่ ใช้ป้อมแซมมานานแล้ว
ยิงมันทำไมหมันไส้อะไรมันอะ
เด็กคนนู้นนี่
ตามมาตามมาตามมา เอามุมไหนเอามุมไหน
มุมไหนก็ได้เอา
ปกติพี่ยิงพี่ยิงมุมไหน
นี่นะข้างนอกไงบางทีก็ข้างบน บนนู้นเนี่ยบน
เนี่ยมันอยู่เนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบเขาว่างั้น ไม่โดน เอ้าไม่โดนอีกแล้ว เออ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  เอ้ายิงไม่โดนอีกแล้ว อืม แรงอ่ะ โอเคโอเค อะไร โอ้ แต่ว่า โดนเต็มเต็ม เรียบร้อย จะเอาฮอขึ้นปะเนี่ย
เอาขึ้นนี่ซ่อมแซมมันพังเลยแต่มีต้องป้อมนู้นยังอยู่เลยนู่น
จริงเหรอ
แล้วก็
เหมือนว่าในตัวพี่จะมีช่องไว้ลำโพงตลอด
ฮะ
เหมือนว่าในตัวพี่จะมีช่องไว้ลำโพงตลอดอะ
เออ ไว้ฟังเพลงแบบส่วนตัว
<laughs> โอ้อย่างเท่อย่างเท่เปิดเสียงหน่อยเปิดเสียงหน่อยเพิ่มเสียงหน่อย
กด
หันหน้ามาหันหน้ามา
นะ
หันหันหน้ามา
ตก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 
จะไปไหนกันต่อดี
ทำไมมันได้น่ะ
ก็จะกลับไปเซิร์ฟนู้นอยู่